คือต้องบอกก่อนในหนังสมัยโบราณหนังจีนกำลังภายในหรือหนังไทยอะไรที่แบบต้องกดดันเพื่อจะให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงจะต้องแบบสู้สิอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นหนัง เนาะเก็บไว้ให้มันอยู่ในหนังเหมือนเดิมอย่าพูดไปแบบอย่าพูดกดดันแบบแค่นี้เองพวกนี้ไม่ควรพูดหรือจะคนจะไปด่าทอเพื่อให้เกิดแบบเกิดคำฮึดสู้พวกนี้อย่าพวกนี้มันคือละครในชีวิตจริงอ่ะหมอว่าดีที่สุดก็คือถ้าถ้าเราเป็นห่วงเราพูดเขาตรงๆว่าเนี่ยเราเป็นห่วงนะอันนี้น่าจะต้องหาคนช่วยแล้วแหละเพราะว่าปัญหาพวกนี้มันมันอาจจะมีคนช่วยมันจะแก้ได้อย่าเก็บเลยเราเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพูดด้วยความจริงใจหมอว่าเขาดูออกนะครับแต่ว่าการกดดันการด่าทอการซ้ำเติมการที่คิดว่าเราจะขยี้ก่อนเพื่อจะให้เขามีแรงขึ้นพวกนี้อย่าพวกนี้บางคนถ้าเกิดฮึดได้ก็เดชะบุญแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ฮึดไปด้วยนะกลายเป็นเหมือนรู้สึกตอกโดนตอกย้ำหรือรู้สึกว่าไม่เข้าใจหรือมันเป็นการซ้ำเติมไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็คำพูดแบบแค่นี้เองเนี่ยอย่าพูดเพราะว่ามันเหมือนเป็นการไปด้อยค่าความสำคัญของเรื่องราวของเขา
อืม ครับ อืม ครับ